สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาแรนดอมกันอีกนะคะ วันนี้หัวข้อ ใครหรือว่าสิ่งใดที่จะมาช่วยเหลือคุณในช่วงที่คุณลำบากมีปัญหานะคะ ใครที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ในช่วงเวลาที่คุณลำบากที่คุณมีปัญหานะคะ ใครที่จะช่วยคุณได้นะคะ เขาอาจจะเข้ามา โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ว่าเขาสามารถช่วยคุณได้นะคะ คุณอาจจะไม่คาดคิดก็ได้ว่า เอ๊ะ คนนี้ช่วยเหลือเราได้เหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ ทำไมเขาช่วยเหลือเราอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณในช่วงที่คุณลำบากนะคะ ในช่วงที่คุณมีปัญหานะคะ ใครจะมาช่วยเหลือคุณนะคะ ตอนนี้คุณมีปัญหาอยู่นะคะ หาทางออกไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครที่จะมาช่วยเหลือคุณได้นะคะ ใครที่จะมาช่วยเหลือคุณได้ เขามีลักษณะยังไงนะคะ เห็นไหมคะ เป็นผู้ชาย ผิวดำแดงนะคะ ไพ่ไม้ ธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูได้เป็นวัยกลางคนนะคะ ผู้ชายคนนี้ จะเข้ามาอย่างทันทีทันควันที่คุณมีปัญหาเลยนะคะ ที่คุณอยากให้เขาช่วยเหลือเขาจะมาในทันทีนะเลยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น แม่คุณก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือว่าอาจจะเป็นผู้หญิงที่ มีความเพียบพร้อมใจดีนะคะ ผู้หญิงคนนี้ดูใจดีมีความเป็นแม่นะคะ สามารถดูแลทุกคนได้ เพราะว่าเขามีพร้อมหมดทุกอย่างไม่ว่าการเงินการงานนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะหน่อย มีฐานะดีเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ The Empress นะคะ เป็นเพศหญิงนะคะ ที่จะมาช่วยเหลือคุณได้ที่มีฐานะทางการเงินที่ดีนะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ คนที่จะมาช่วยเหลือคอย support คุณได้นะคะ นี่ผู้ชายคนนี้ก็เป็นวัยกลางคนเหมือนกันนะคะ คนนี้เป็นเศรษฐีเลยทีเดียวนะคะอัศวินเหรียญนะคะ เศรษฐีที่ดิน เศรษฐีอาจหรือว่าอาจจะเป็นมีทรัพย์สินเงินทองนะคะเป็นวัยกลางคนนะคะ คนนี้ก็ผิวดำแดงเหมือนกันนะคะ ธาตุดินราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรนะคะ คนที่จะมาช่วยเหลือดูแลคุณได้ แต่ละคนนี้เป็นอัศวิน มีฐานะมีความรู้นะคะ ที่จะมาช่วยคุณ มีฐานะที่ดีนะคะ คือเขาพร้อม เขาเป็นคนที่พร้อมที่จะพร้อมอยู่แล้วในตัวของเขาเอง เขาจึงสามารถช่วยเหลือคุณได้นะคะ ยังไงขอทุกคนโชคดี เจอแต่คน เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ